น้อยน้อย ไอ้นิลไปไหน หือ ไอ้นิลมันหายไปไหนเนี่ย ทำไมไม่ตามไอ้นิลมาด้วยล่ะไอ้นิลไม่หิวข้าวใช่ไหม หือไอ้นิลไม่หิวข้าว เอาเร็วแม่จะไปแล้ว ไอ้เสือ ไอ้เสืออะเสือมานี่ ไปทางไหนไปทางไหน ไอ้นิลไปไหนวะ แม่มืดแล้วเนี่ย ให้รวดเดียว แม่ไปหาไอ้นิลดำก่อน ดำมืดเลยอ้าว มาอยู่อะไรตรงนี้แล้วแม่ก็ว่าไอ้นิลไปไหนเนี่ยทำไมอดกินนะเนี่ย เขาอยู่กันทางนู้นเรามาอยู่อะไรทางนี้เนี่ยแม่รีบแล้วนะมืดแล้ว อ่ะ อ่ะ เร็วๆเลย ไปเลย โอ้ มาแอบอะไรอยู่นี่ มึงดักทุกทางเลย ไงก็ไม่รอด หนีไอ้เสือเนี่ยเสือมันชอบกัด เสือมันชอบกัดเหรอ มืดแล้ว